สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็รับหน้าที่นะครับเป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นผู้มอบอะไรผู้ปิดทองหลังพระนะครับสำหรับอาจารย์นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม จากพี่นิ่มนวลนะครับ ยู เอส เอ มื้อนี้เป็นวันเกิดพี่นิ่มนวลครับผมก็เลยสิมาทำบุญในการแจกมาลัยน้ำใจนะครับให้กับผู้ปิดทองหลังพระพี่น้องตามมาเลยครับผม
หลังจากที่ห่างหายไปโดน
หลังจากที่ ห่างหายเป็นนานนานมาก นะเด้อ นะครับไป พี่น้องน้ำมานะครับ มาครับ การครับ อ่ะพี่บอกมาเลยสองคน สองคน สองคนใหม่มา ไอ้ถ่ายคลิปบ่ ถ่ายคลิปบ่ ไม่ใช่
Birthday พี่นิ่มนวล
อ่า ครับ ครับแต่ได้ดนตรี
มาอาจารย์ดนตรีครับมีมาลัยนะครับ อาจารย์นักดนตรีนะครับมีมาลัยมาจากเมืองนอกพี่นิ่มนวลนะครับมาสุดยอดเลยกันสุดคนอีกแล้ว
วันเกิด วันนี้วันเกิดครับผม
วันนี้วันเกิดวันนี้วันเกิดพี่นิ่มนวลนะครับ
Happy birthday นะคะ Happy birthday ค่ะ
โอ้วันเกิดพี่นิ่มนวลด้วยนะครับเจ้าของมาลัยด้วยขอให้รวยขอรวยเฮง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 ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับพี่นิ่มนวลร่ำรวยร่างกายแข็งแรงค่ะ
เนี่ย ช่วงไอ้หมาเรื่องศิลปินนักแสดงนะครับนี่แหละสาวน้อยแพ้เฮ้าขนาดนักดนตรีเราก็มาไล่สุดยอดเนี่ย
สุขภาพแข็งแรงเด้ อ
อ่า
เอ อโอ้ยเฮงเฮงรวยรวยด้วยกันลูกเต้าน้องลุง
เสื้อได้เป่าเสื้อดิ
อาจารย์ไอ้ไส้
เพื่อเดี๋ยวค่อยมาแจกอาจารย์ทินให้แจกเอง
ทุกทุกคน ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่นิ่มนวลขอบคุณมากๆนะคะ
ที่เหลือมาเลยครับ
อยู่ดีมีแฮงเด้อเฮงๆมันมาเรื่อยๆ
ร่วมด้วย
อ่ะคล้องคล้องคล้อง
จบลงไปนะครับ
พี่นีโน
สำหรับงาน่ รวมพลลำเพื่อนออนไลน์นะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอบคุณพี่นิ่มนวลนะครับ
มาเลยครับผม ครับพ่อ
ถ่ายรูปก็ได้ ถ่ายถ่ายถ่าย
โอ้มันหมานมาไล่น้ำกันสมบูรณ์สมบูรณ์โอ้อั่งเปาเห็นเห็นมาไล่งามไปอั่งเปา อ่าสุดยอดเลยครับ
ครับ
นี่บอกแล้วนะครับสาวน้อยแพงนี่โอ้ยพี่น้องอุปถัมภ์คำสู้
อหวัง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  อหวังอหวัง
เออโดยความหักแพง
อาจารย์ทินอาจารย์ทิน
มืออื่นมีอีกครับมืออื่น
มือมีอีกเดีย
มีอีกครับเหมือนเดิมครับผม
มือมีอีกบ่มือมีอีกบ่ป้ามือมีอีกครับเห็นบ่
ครับมีอีกครับ
สุดยอดนี่คือรางวัลของผู้ทำดีรางวัลของผู้ปิดทองหลังพระเอาให้อาจารย์แม็กกี้แล้วเด้ออย่าเด้ออาจารย์แม็กกี้แล้วในมือเด้อ
โอเคครับ
เออฝากอาจารย์แม็กกี้น้ำแนบศิลปินผู้พิการทางสายตา มูนี้แล้วก็โอ้ เออ
เนี่ย
มาเสริมกันอีก
เนี่ย
เดี๋ยวระบบนะครับฉากแสงสีเสียงถ้า
ครับ
ยังอยู่นะครับ
ครับผม
ผลลงได้ได้ผ่านะครับ
แต่เมื่อแล้ว
พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นแสงสีเสียงรูปแบบใหม่ของน้องเพื่อนสมัยใหม่ นะครับ โอ้มานั่งกันสุขเลยถ่ายรูปนะถ่ายรูปในปางอาจารย์ดนตรีถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปรวมนะครับขออนุญาตถ่ายรูปรวมครับขออนุญาตถ่ายรูปรวมเร็ว อาจารย์ดนตรีครับถ่ายรูปรวมครับ
อะไรอ่ะ เป็นหยังล่ะ
คนที่มีมาลัยนะอาจารย์ที่มีมาลัยอยู่ในคอนะถ่ายรูปรวมนะ
เป็นหยัง
ไม่มีอะไร
ครับ
เอา
เพื่อ
ก็ได้โดนเนาะ ไม่ได้แบบว่าห่างหายไปนานมาก feel เนี้ย
มือพี่พ่อนกับออกมา
เธอจะมาทำนิสัยแบบนี้ไม่ได้นะอั่งเปาเธอจะมา
มั่งน้ำนองน้ำนุ่งมือไป
feel เนี้ยมันไม่
อันนี้หอมอาจารย์ทินหน่อยสิ
ไปสองมือเขาจะซ่อมกันนะครับ
ฮะ
เธอก็หอมอาจารย์ทินหน่อยเอ
ซ้อมเขาก็สิล่ำเรืองเหรียญยังให้พี่น้องมึง
อ อย่าลำเอียง
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดไหมคีย์บอร์ดไหม
ของสมัยใหม่
คิดหนอนไหมคอกคอสคอกคอส
งานแรกเนี่ย
ขอบคุณท่านทีวีทูนเนอร์ไอ้ไส้
งานแรก
ขอบคุณด้วย
อาถ่าย
เออ
ครับ
รูปร่วมถ่ายรูป
ทีวีทูน
อาถ่ายรูป
ร่วม
ครับ
รวม
เซียวพยาบาลสายจวด
Happy Birthday เด้อครับ
อันนี้ขอบคุณอา
เออสุดยอดเดินทางมากแต่พุละไปกินซักแก้วพุ
อาจารย์ทินอวยพรเนี่ย
ครับ
ละ
ก็ขออวยพรให้พี่นิ่มนวลจงมีสุขภาพแข็งแรง
เออไอ้ที่สาน้ำเจ้าของยากระใส
มีความสุขความเจริญร่ำรวยๆตลอดไป
ยาประดงความทีมงาน
เป็นที่รักของทุกคนทุกคนตลอดไปเด้อสาธุ
นะครับโอ้ขอบคุณ วันนี้ทีมเบื้องหลังด้วยนะครับอินดี้สมัยแก้วเลยวันนี้โอ้
อวยพรวันเกิดอวยพรวันเกิดพี่นิ่มนวลนะครับผม
อวยพรวันเกิดให้พี่นิ่มนวลมีสุขภาพแข็งแรงเด้
วันแรกทำหน้าที่วันนี้ก็โอเคสิ่งไหนที่เราขาดตกบกพร่องก็พรุ่งนี้แก้ไขแล้วก็ทีมน้องแซมนะครับ
อ ปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อพี่นวลเด้
น้องแซมน้องวุฒินะครับ เออแสงสีเสียง
อวันเกิดก็ได้
ครับผม
ภาวนาเด้อ
แล้วก็ป๋าอำนาจครับทีมป๋าอำนาจ
อ่ะแล้วสวัสดีครับอ่ะ
เออป๋าอูนะเหมือนสักอู
ถ่ายรูปตอนนี้ถ่ายรูปรวม
มาให้กำลังใจ
ถ่ายรูปรวมครับ
นะครับขอบคุณศิลปินเก่านะครับเออแม่แต๋วเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยนักแพง นะครับบ่ถึงว่าป๋ามีงานกับสิเอิ้นไส้ดอก
ฟ้าเขียวอำลาม
ขอบคุณน้องเอฟนะครับผู้ถ่ายคลิป
นะครับ มีงานกับสิเอิ้นหา นะครับศิลปินเก่าศิลปินใหม่
อาจารย์ที่อาจารย์หวังยืนอยู่ข้างบนอาจารย์ที่อ๋อเอาแบ่ง
เออ
โอ
สีเสื้อใช่ไหม้ครับแบ่งสีเสื้อแบ่งสี
ครูเอถ่ายรูปกดตรงกลมๆครูเอ
กลางเนี่ย
ถ่ายตรงกลมๆอ่ากดเป็นรูปด้วยมันจะเป็นรูปอะตรงกลมๆอ่าไม่ต้องหยุดวิดีโอนะครับถ่ายไปเรื่อยแล้วก็กดตรงกลมๆ
จ้าจ้า
ตรงนี้ไงตรงนี้ไงกลมๆเออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นักดนตรีสาวน้อยแม่เนี่ยโอ้ยบ่ธรรมดานี่บอกแล้วนี่คิดดีทำดีสร้างสรรค์ผลงานสิ่งที่ดีๆกสิมี
เดี๋ยวขอกล้องใหญ่หน่อยค่ะเดี๋ยวขอกล้องใหญ่นะคะ
ตั้งแต่แนวดีๆเข้ามาตัว เออ หัวหน้าผ้าหาหัวหน้าผ้าเฮ็ดอยู่นี่เนาะ เออสร้างสรรค์ซอยกันอยู่นี่มันสิไปใส่
ร้อยกว่ารูปไปเลยค่ะร้อยกว่ารูปแล้ว
พี่น้องเพิ่นกับเมืองแง่ง
กดประมาณร้อยกว่ารูปแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
พี่น้องเพิ่นเมืองเพิ่นก็เชียร์
ขอออนเนาะขอออ
พี่นวลเด้อขอบคุณ
เพิ่นก็
นขอออน
หลายๆ
สนับสนุน
ร่าง
ครับผมพี่นิ่มนวลวันเกิดวันนี้
นะครับ
ค่ะ
นะครับผม
ขอให้ร่างกายแข็งแรงเด้
ตอนนี้เราไปเที่ยวเยอะนะ
อเฮงๆมันๆ รวยแล้วรวยซ้ำ
ยอดมือเอื้อนนี่อีกมือเอื้อนนี่อีกนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มือเอื้อนนี่อีกนะครับผม
Happy Birthday นะครับพี่นิ่มนวลครับขอให้มีความสุขความเจริญตลอดตลอดไปนะครับพี่นิ่มนวล
ที่จริงมือนี้พี่นิ่มนวลตอบสนองเลย
ยังเลย ขอบคุณครับ Happy Birthday นะครับพี่นิ่มนวล
เอาเอาแมสลงแน่อยากเห็นหน้าเออแมสลงเออ
ขอบคุณครับ Happy Birthday ครับอ่า บอกว่าเป็น <laughs> อ่ากับขอให้พี่นิ่มนวลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอ่าร่ำรวยเงินทองครับให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเลย
บอกว่าเป็น ขอกีตาร์คืนได้บ่ขอกีตาร์คืนได้บ่
ฮะ ให้แล้วให้เลยครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณอีกรอบนะครับ
กีตาร์ ขอหอมได้ไหมครับ
ไม่ไม่พี่นนท์ไม่ได้บอกบอกให้คุณเอหอมได้ไหมวันนี้รอบนี้
<laughs> เออ
เอากูเอไปหอมเสียว
ครูเอใจจะขาดใจแล้ว
ไปสิ
ฮะ
ครูเอใจจะขาดแล้วตั้งแต่กลางเว้นแล้ว
เอาไปไปหอมสิไปเอากูเอไป
เนี่ยตะลิโตนอันหากระเป๋าให้
อย่าลืมนะครูเอวิ่งหากระเป๋าให้
ครูเอหาวิ่งหากระเป๋าให้ทั้งวันเลย
ครูเอหากระเป๋าให้รอบไปถามทุกอย่างเลย
กระ
นะ
กระเป๋าเสีย
งั้นครูเอขอหอมทีหนึ่งไม่แกลืมกระเป๋าเสื้อผ้าไว้
กระเป๋าเสีย
เอาเขาลืมกระเป๋าแล้วต้องหอมแก้มเหรอหรือไง
แล้วนึกว่าแดนเซอร์หยิบไป ครูเป็นคนหาประสาน
ไม่
อ๋อ
ทั้งวันเลยอาจารย์ทินโทรมาแต่เช้า
อ่าอ่า
คือเท่าเท่าตอนเท่าเท่าตอนนี้ยังไม่เจอเลย
อาจารย์ทินโทรมาหาครู อาจารย์ทินโทรหาครูก็ตาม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 จนแดนเซอร์มาครูก็ตามอีก
อ่า
ยังไม่เจอเลย
เหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยกว่าการทำงานเบื้องหลังอีกแต่ตามหากระเป๋าอ่ะ
อ่าอ่า
หาทั้งวันเลยนะ
อ่า
งั้นขอทีเดียวหอมโอเค
ฮะ อ่ะเอาใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย
ใส่แมสเขาต้องใส่แมส
ใส่แม็กก็ไม่เต็มที่อะสิ
ต้องปลอดภัย
ต้องใส่แบบ
ก็ อ่ะเออนั่นแหละ
หอมแบบทนแมสก็ได้ครูเอได้ได้ดีกว่าไม่ได้นะ
แม่นี่จะเก็บไว้นะไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เอาไปใส่กรอบไว้ด้วย
เอ
ไปใส่กรอบไม่ทิ้ง
<laughs>
อ่าเดี๋ยวพยายามจะหาให้อยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวจะหาให้อีก
อันนี้คือตั้งใจเย็บทุกพวงเลยนะ
มันถ้าไม่เจอแล้วก็ก็ไม่ก็ไม่หาแล้วไม่เป็นไร
ปกติจะไม่เห็นมาอะไรแบบนี้นะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้อั่งเปาตั้งใจเย็บทุกพวงเลย
นานแล้วเราไม่เห็นอะไรแบบนี้นานแล้วเนาะ
เพื่อแบบใช่
ใช่
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
แต่แต่พรุ่งนี้จะไม่เย็บเป็นพวงอย่างเงี้ยนะจะแบบยาวๆดีกว่า
เออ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 
ใช่มันจะได้ง่ายๆ
พรุ่งนี้เป็นยาวแล้วก็พอได้มาแล้วก็เอามาเย็บใส่พวงเดียวกันเลย
เออเออโอเค
เดี๋ยวจะเอาไปทำใส่พวงเดียวกันให้เป็นพวงเดียวไปเลย
อืม
อ้าวอ้าวขอบคุณเด้อพี่นวลขอบคุณหลายๆ
แล้วแล้ววันต่อไปก็คงก็ก็จะได้อีกใช่ไหมพรุ่งนี้แล้วก็ต่อไปก็จะได้อีก
ได้ มืออื่นได้
ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆได้ทุกวันเลย
ถ้าเป็นแฟนอั่งเปาก็คงได้เยอะกว่า
<chuckles>
อะไร
นี้นะ
โอ้โห
นะ
ถ้าเป็นแฟนอั่งเปาคงจะได้เยอะกว่านี้
<chuckles>
เอา
จะได้
ยอมไม่ต้องเสียดาย
เป็นแค่คู่จิ้นเฉยๆไม่ใช่คู่จริง
ไหนๆก็ฮะ
เป็นแค่คู่จิ้นไม่ใช่คู่จริง
เอาเป็นคู่จริงบ้างเหอะ
อยากเป็นคู่จริงได้ได้ไหมหรอ
ได้ไหม เป็นคู่จริงได้ไหม
ฮะ
เป็นคู่จริงได้ไหม
โอ้โห
ไม่ยากเลยเนาะ
<chuckles>
ไม่เห็นจะยากเลย
เออ
เดี๋ยวพาโต๊ะจะเป็นคู่จริงก็แค่พาอั่งเปาไปฉีดวัคซีนแค่นั้นเอง
ไปไหนนะ
<chuckles>
ฉีดวัคซีน วัคซีนโควิด
<laughs>
คุณนะผู้จะพูดหวานๆนะ
ก็จะวนหมาหนึ่ง
อ่าโอ้ยอาจารย์เมกี้บอสบ่ได้น้ำมู
อาจารย์เมื่อกี้จะเอาให้เล่าก็ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปถึงพี่นิ่มนวลแล้วกันเนาะอาจารย์แม็กกี้ผู้พิการทางสายตา
ค่อยค่อยเอาให้ แมนค่อยเอาให้เล่าทีเดียว มื้ออื่นก็ได้อาจารย์เมื่อกี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย อันนี้ให้เดี๋ยวคุยกับ
เพราะ ไม่ต้อง ครับไม่ต้องห่วงได้กันทุกคนอยู่แล้ว
พี่นิ่มนวลให้ นะครับให้แต่กับทุกคน
ได้กันทุกคนอยู่แล้ว
ก็ลิลิโตนลิโตนเนาะ
บ่ได้มื้อนี้ก็ได้มื้ออื่น
ใช่ลิโตนลิโตนน้อง
คนใดที่ขาดจบ เพราะว่าวันนี้มีนักดนตรีเพิ่มด้วย
นี่นอนใส่นี่
ฮะ
นอนใส่นี่
มื้อนี้ยังหาหมอนอนบ่ทันได้อยู่
ไปนอนน้องอั่งเปาบ่
ฮะ
นอนน้องอั่งเปาบ่
ไปนอนไส
โรงแรม
โอ้ย เฮ้ย
<laughs> เอาเปิดโรงแรมนอนเนาะเอเปิดแอร์เย็นๆเนาะผีบ่อำเด้
เฮ้ย เฮ้ยบ่ย้าน
มีแต่เขาน่ะสิอำ
<laughs>
<laughs>
สิหาสิได้นอนเทิงรถ
สิย้านหยังสิมาหือหยัง
นอนเทิงรถมื้อนี้
นอนทั้งรถผีอำเด้อ
บ่ย้านดอก
ผีอำโทรบอกเด้อ
เออ
อยู่ใกล้ๆนี่ฝ่าแลนมา
<laughs>
บ่อยู่บ่ไกลดอกอืม
<chuckles>
โอ้ย
อะสิไปเก็บของแล้วเด้อบัดนี้
โอเคโอเค
ครับผมครับขอบคุณอีกครั้งครับผมครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน มาจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
มื้ออื่นเจอกันอีก
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บๆจบแล้ว
สะอ่อนเนาะกะให้กะให้ล้าเนี่ยถอเอฟเขากะ บ่ได้พ้อกันหลายมือ ไอ้ยังไม่ เฮ้ยสะอ่อน บรรลุนอัน บรรลุนอันอันมาไล่นักดนตรีกับมาไล่ตากล้องไหมเด้อ
มาลัยทิพย์
ทิปตากล้องบ่
เห็นไหมมามาลัยทิพย์ไหม
มาไล่ทิป
ทิพย์
เออทิปก็คือบ่มีจริง
แม่นครับ
เดี๋ยวแต่ก็มีจริงดอกแหม ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นอยู่ดอกฝากไปถึงนะครับมาไล่ตากล้อง
ฝากด้วยครับเด้อ
ตากล้องก็มี
มีอยู่สามคนครับ
คันบ่มี สามคน
แม่นครับ
เออมีสามคนเองถ้าไม่มีตากล้องก็ไม่มีภาพสวยๆนะครับคุณผู้ชม
แม่นครับผม ครับ
ฝากไปถึงคุณผู้ชม เอฟ ซี ถ้าว่ามีตากล้องก็มีภาพสวยๆให้คิดเอา
ครับ
ฝากไว้ให้คิด นะน้องนะ
อันนี้บ่ได้บังคับเด้นี่ครับ
<laughs> ว่าได้บังคับแต่ฝากไว้ให้คิดซื่อๆ โอเค
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ
ขอบคุณมากนะ <laughs> โอเคครับพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอัน ก่อนสิไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ก่อนนะแบง
เออขอบคุณอั่งเปาหลายๆ
เอาผู้ใดนี่นะ
เออ
ว่าสิไปแล้วล่ะว่าสิขึ้นไปรีวิวอัน อันไอ้ยังเกาะเครื่องเล่นดนตรีอาจารย์ชิ้น
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอั่งเปาหลายๆโอ้ยนักดนตรี
<laughs> ยินดีครับ ซอยเบิงซอยแย้งมืออื่นมามาอีกมืออื่น
จ้า โอ้ซอยเบิ่งซอยแยง
ที่จริงว่าสิให้เทียเดียวมือนี้ก็แล้วว่าอุ้ยบอดีกว่าสองมือมันต้องสวย
แม่นให้สองมื้อดีกว่าเนาะ
เนาะเนาะสองมือสองมือ
แม่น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 
ใช่ละแม่ เขาเจ้าเอาเงินถือกาแฟตินั่น นี่นะครับผม ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
เออผมไปจอบลงจะสามทุ่ม
อ่า
สวัสดีครับ
มายามลูกซ้ายนะ ลูกซ้ายข่อยยุดคอกคอสคอกครอส อันพุ่นมันบ่
แม่นแม่นเก็บเขากล้องแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มาทานมาทาน
สุดยอดเลย
ต้องเป่าเลยเนาะนี่นะ เยี่ยม
นี่นี่นี่
ครับ
โมจะสิว่าจะได้ยกนิ้วเลย
มาครับครับจะว่ากันมือมา
อยู่ด้วยกันมานี่
เอ้าสวัสดีสวัสดีครับ
ก็ผูกพัน
คอกคอสคอกคอส
ได้ออกงานแล้วพี่เปาวันนี้
ได้ออกงานแล้วคอกคอส
โอ้ยจะเป็นนั่นเบิดโควิดนั่น
อ่า
เนาะ
สุดยอดสุดยอด
มีเครื่องดนตรีดีๆที่บัดนี้จะออกงานที่บัดนี้
ครับ
โอ้ยอัน
โอเคเนาะจะว่ากันเนาะ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บเก็บเครื่องดนตรีก่อน
เดี๋ยวอันโอ้ยอัน อันซองใส่กีตาร์อีพอข่อยไหม
โอ้
กอง Fender ข่อยไหม
อย่าลืมแล้ว
โอ้ยบ่ลืมเลย
จันหวังจันหวังอีพอหวังเฮานี่สุดยอดเด้นี่
บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมกอง Fender เด้อกอง Fender
ครับครับครับ
ครับครับครับขาน้องไห้ก็ขอบพูดหล
เด้อพี่
ครับอีพ
ายๆ
เอาเพิ่นว่าสิให้อยู่
อหวังเฮา
ครับผม
เด้แต่ว่ามันค่าโควิดก่อนว่าหั่นนี่
ครับ
เดี๋ยวใจเย็น
อีได้แท้ล่ะจังได๋ก็ได้แท้ล่ะ
บ่บ่ครับครับครับบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเลาะเดี๋ยวที่นี่แหละบ่เป็น
ครับ
อืม
หยังกันนี่แหละ
กันกันพี่เปากันพี่เปาเดี๋ยวมาแล้วบ่ต้องห่วง
มันยากนำโลกเนาะ ครับ
<laughs>
เราใส่ถุงขาดไปสักต้นนี่ละ
ครับ นี่ล่ะนะครับผมโอเคพี่น้องไปแล้วครับพอกันมื้ออื่น
ครับโอเคครับพี่เปา
ครับผม
โอเค
ครับ
มื่นมื่น
สุดยอดสุดยอด
ครับพอกันครับมื้ออื่นครับ
จังแม่นทีมงานหมอลำเฮาติแม่นบ่
ครับ
ทีมงานโอ้หมอลำ
แมนแมนมือ
โอเค
หมอลำหมอลำสมัยใหม่มื่น
มื้ออื่นมีอีกมื้ออื่นมีอีกนะมื้ออื่นน่ะ
เออครับครับขอบคุณหลายๆ
มากครับพี่เปาครับ
ครับ
เก็บเครื่องดนตรีกัน
ครับ